โดนเฉยครับ กำลังเหลือบไปดู ไอ้ต้นไม้ที่มันขึ้นตามริมน้ำอยู่ครับ นี่ครับเห็นไหม ตรงหน้าผมเลย ตอนนี้ผมไม่ กำลังสนใจต้นไม้อยู่ครับผม ยอมยากเหลือเกินนะ เราอะแข็งแรงเหลือเกินนะ มานี่ มานี่มานี่ นี่อีกตัวหนึ่ง ตัวนี้ตัวผู้เหมือนกัน เกล็ดสากครับ ว้า บรรยากาศ ก็จะให้อยู่ในกล้องหน่อยมานี่หน่อย มานี่ อยู่ในบรรยากาศความสวยงาม ของธรรมชาติ โอเคเดี๋ยวปล่อยไปเลย นี่ไง ได้เรื่องละโอ้โหเยินเลยตัวเบ็ด ไป